สมน้ำหน้า น้ำหน้า สักเท่าไหร่ จุดจบคู่ซ้ายปากแจ๋วปากเก่ง ดูกันเหนื่อยเหนื่อย หวัดดีนะจิ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง คนสวยเข้ามาแล้วจ้า ว่าขี้ดื้อ มันกวนเส้นประสาทอีกแล้ว <laughs> เอ้า นาจิไม่หลับไม่นอนเหรอไม่ทำงานเหรอ เอาหัวข้อด่วนๆแต่ละตัวต้องเข้าไปนอนคอกหมาเก่งๆทั้งนั้นแฮชแท็กนี่แหละปากเก่งปากแจ๋วกันจัง แม่ไปนอนสังเตเลย โอ้ย ลูกสาวฉันอยู่ไหน ไม่เห็นมาโอ้ยลืม โอ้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 แบตจะหมดละแบตจะหมดละ แบตจะหมดแล้ว เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้เอามาฟังบูมก่อนนะ Good morning นะคะ
แล้วพรุ่งนี้นะครับ คดีผมกับแม่ครับ ที่ผมยื่นฟ้องยูทูบเบอร์หญิงช่องหนึ่ง พรุ่งนี้ฟังคำพิพากษาครับ อัยการมุกดาหารเป็นคนยื่นฟ้อง ขอบคุณท่านอัยการนะครับ แม่ผมได้รับความเป็นธรรม จำเลยคนนี้ให้การรับสารภาพเรียบร้อย ตามปกติศาลท่านจะพิพากษาตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว แต่ศาลนะครับเลื่อนการอ่านคำพิพากษานะครับ ก็คือท่านจะมีการสืบเสาะประวัติตัวของจำเลย ก็พรุ่งนี้ฟังคำพิพากษาครับ คดีผมกับแม่ เพราะว่าจำเลยให้การรับสารภาพแล้ว ก็มาลุ้นกันว่าผลจะเป็นยังไง ฟังคำพิพากษาผมคดีผมกับแม่เสร็จนะครับ
สวัสดีนะตูม
ก็จะวางรูปคดีกันนะครับ จะมีการส่งหลักฐานต่างๆ ให้กับทางทนายความนะครับ แล้วก็เตรียมส่งนะครับ ใบมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจไปให้กับพี่คนนี้นะครับ อยู่ต่างประเทศ แล้วก็ให้พี่เขาก็จะส่งกลับมา ช่วงเวลาไหนครับพี่พัฒน์สวัสดีครับ คืออย่างนี้ครับพี่พัฒน์ครับ ตัวของจำเลยผมพรุ่งนี้เขาโทรมาหาภรรยาผม เขาโทรมาหาเมียผมครับพี่พัฒน์เขาจะแลกคดี เขาโทรมาหาเมียผม เมียผมไม่ยอม แล้วก็เขาก็ฝากเรื่องมากับผู้ใหญ่คนหนึ่ง เหมือนกับจะขอไกล่เกลี่ย จะขอนู่นนี่นั่น ตอนแรกเขาก็ฝากคนผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งก็มาฝากมาไกล่เกลี่ยให้กับผม อะไรประมาณนี้ครับพี่พัฒน์แล้วทีนี้เขาก็โทรมาหาเมียผม เขาโทรมาหาเมียผมเมื่อ2 วันเนี่ยครับพี่พัฒน์คือมันไม่มีอะไรจะคุยกันแล้วครับ รอศาลตัดสินพรุ่งนี้เลยนะครับ
สวัสดีซินดี้
รอศาลพิพากษาพรุ่งนี้
อีหลี
นะครับ มัน
<coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงซินดี้ถามก่อน
ไม่ครับพี่
เป็นอย่างไรล่ะป้าน่ะ ไปประกันตัวหรือยังหืมไปประกันตัวหรือยัง เออ บัตรอยู่ในโทรศัพท์ตัวนี้เราไม่เห็นนะ เออ งงนะเนี่ย แต่หลังบ้านนี่เห็นนะว่านากิมา แล้วก็พี่มะตูม เออใครบ้างวะทำไมเรางงนะเนี่ย เรางง มึนตึ๊บนะนี่น่ะเราลองอ่ะมันน่ะนะให้เราใหม่พี่หมูขึ้นที่ช่อง หืม มดส้มหวัดดี ช่องเดียว มันมีกี่ช่องเหรอเราขึ้น ช่องเดียวนะ ก็ขึ้นแค่ช่องเดียวน่ะ มดส้มเป็นอย่างไรมดส้ม นากิหวัดดี เออเราก็ยังงงอยู่เนี่ยว่า มันไปอยู่ช่องไหนอีก อีกหลายคนดูไม่เหมือนเอ้าเหรอ ไปอยู่ช่องไหนพี่อยู่ StreamYard นะ แต่ โอ้สงสัยเพราะว่าเราลองเพราะว่า StreamYard ซ่องอีลิงขี้เหล้ามาแล้วเออ เอาอันนี้ก็ซ่องอีลิงขี้เหล้าไม่ใช่เหรอ อ้าวมันมีช่องไหนอีก งงนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปดูช่องหมูจ่วย หมูจ่วยไม่ได้ไลฟ์นะ เออ เออหมูสวยไม่ได้ไลฟ์ ใช่ก็ช่องนี้แหละแต่เรางงไงเพราะว่า StreamYard มันนั่นน่ะมันอัปเดตใหม่มันให้เราลองอันตั้งดูไงเราก็ลองทำคนดู14คนแต่อยู่ในอ่ะช่องอันตัวนี้คนดู21คนนะ เอ้า <laughs> มีอีกช่องทางนี้อ่ะช่องธรรมชาติอ่ะ ช่องธรรมชาติดีกว่าอ่ะ หมูย่านหมูย่านนี่นะเออก็ช่องนี้ไงมีแต่ช่องเดียวนี่แหละ เออที่ขึ้นนี่นะ เอองงนะเนี่ย ช่องหมูย่านหมูย่าน งงงเออไม่เป็นไร งง <laughs> เพราะว่าเราลอง StreamYard มันอัปเดตใหม่แล้วมันให้เราตั้งไงเราก็เลยอันตั้งไง เออ เออ งงมาก ไม่เป็นไร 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 <laughs> มาละคนดู มาถูกช่องหรือเปล่า อ้าว <laughs> แต่เราเห็นนะ เราเห็นทาง StreamYard พี่สันสนีสวัสดี เดี๋ยวอ่านทักทายก่อนแป๊บหนึ่งนะ นะกินสวัสดีมะตูมอ่ะ เราจะกดขึ้นให้นะเนี่ย อ่ะ พี่มะตูมนี่ หมูก็เห็นหลังบ้านแต่อยู่ในไม่เห็น อ่ะ ซินดี้สวัสดีเราก็เห็นนักกี้อ่ะ ให้หลานสาวไปจัดการให้อยู่ เอ้าเหรอ <laughs> มดส้มด้วยล่ะ ไม่ไปเหรอ เยี่ยมป้าของซินดี้น่ะ เอามดส้มสวัสดีนี่ไงอ่ะ พี่เข้าใจพี่เต้าอ้าสวัสดีนี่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 เห็นนี่นี่ อ่ะ อ่ะ แล้วก็พึ่ง อูตูว่าซัวอะไรนี่พี่ หลายคนดูไม่เหมือนอ๋อเหรอ <coughs> โอ้ย เพราะว่ามัน StreamYard มันนั่นแล้วให้เราลองไง เราก็เลยลองนี่ไง เออ มันบอกว่าตั้งเราก็ตั้งให้ดูอ่ะ เออ โอ้ย ไม่รู้ละ <laughs> เพิ่งจะเห็น เราก็เลยลองไม่เป็นไรอ่ะ งงให้ไปช่องไหนอ่ะ <laughs> ช่องนี้แหละ ก็ช่องนี้แหละ <laughs> มีช่องทางธรรมชาติคนดู14เออ เออ <laughs> เอาเราก็เห็นนี่ไงใครมานี่นี่นี่อ่ะ เออ <laughs> ช่องธรรมชาติ <laughs> โอ้ย อีกช่องไม่มีพี่นากิอ่ะ รีบมารวม <laughs> ทำธุระข้างนอกอยู่ค่ะ โอเคค่ะ <laughs> งงกันใช่ไหม โออีกช่อง มีพี่เข้าใจเอาเหรอ มันมีกี่ช่องอ่ะก็ช่องเดียวนี่นี่แหละ เออหวัดดีแม่อมพรหวัดดีนากิอ่ะ เรางงนี่ไง มันจะมีช่องไหนอีก ช่องธรรมชาติใช่ไหม เดี๋ยวเอาประแจฟาดหัวก่อนใครยังไม่ได้เนี่ยอ่ะ เออ งงง อกอีเป็นจะแตกทางนี้มี6คน เอ้า งงนะเนี่ย เรางง เห็นไหม <laughs> ไม่รู้แหละ อันมอส้มไปทางไหนไม่รู้นะมอส้ม <laughs> แต่มันช่องเดียวนี่แหละไลฟ์สดช่องเดียวนี่แหละไม่มีช่องไหนอีกแล้ว นอกจากว่าช่องธรรมชาติช่องคลอด <laughs> เพราะว่าเราลอง StreamYard ใหม่ มันให้เราอัปเกรดใหม่ไง เราก็เลยอัปเกรดใหม่ เออ แล้วมันจะไปช่องไหนอีกล่ะอ่ะ มึนตึ๊บนะเนี่ย แล้วก็เห็นพี่สันสนีนะ เออ เห็นแต่ว่าไม่เห็นอยู่ในอันนั้นนี้ โอ้ย ไปช่องไหนวะ ช่างเถอะ เออ เอาเม้นกันเองนะ <laughs> โอ้ย โอ้ย อีแป้นจะแตก งง เพราะว่าเราทำ เออ เจดยังพูดเลยพี่หมูน้อย มันขึ้นสองช่อง เจดอยู่ มันเด้งสองช่อง เด้งสองช่องแหละ แค่ช่องเดียว ก็ <laughs> ช่องอีลิงนี่ไง อีลิงขี้เหล้านี่ไง มันให้เราทำ มันให้เราทำก็เลยทำตามมันไง เออ หรือว่าเราไปหลังบ้านแป๊บนึงนะ ไปหลังบ้านแป๊บนึงนะ มันจะให้กูไปแบบไหนอีก หืม แป๊บนึง ไปหลังบ้านแก้ไขแป๊บนึง ช่างเถอะ บัดนั้นจึงอันดับ ตอนนี้ เอาตอนนี้ก่อน <laughs> พากันไป หมูไม่เห็นอีกนะ หมูเห็นหลังบ้านนี่เห็น นี่ นี่ไง นี่ไง เออ เราทำตั้งไง เออ ยิ่งมึนตึ๊บอยู่เนี่ย แล้วไปทางช่องไหนอีกล่ะ ช่องธรรมชาติ <laughs> สงสัยมันไปกับอีอันนั้น อีอึ่งผีหรือเปล่า เป็นอย่างไรล่ะเฮ้อ ป้าซินดี้น่ะ เออ เหงาแล้วสิ ถ้าเหงามากอะ ซินดี้เขาก็จะเอาอันคลิปของป้าเขามาเปิดบ่อยๆหรอก ช่องนู้นคนน้อย เออ <laughs> เอ้า เราเข้ากลุ่มด้วยนะค่ะ อย่าทิ้งเราไว้คนเดียว เอาอีก อีลิง <laughs> หมูก็ไม่รู้นะ เออ รายต่อไปคือใครคะ <laughs> คือลุงลอรี่ <laughs> รายต่อไปพี่หลุยสวัสดี เออ ไง รายต่อไป คือบักกะเทยเฒ่าข้างบ้านหมู <laughs> เออ หรือว่าเราอ่ะนานาขึ้นใหม่เอาดีไหมขึ้นใหม่ เออมาละมาละมาละ เดี๋ยวขึ้นใหม่เดี๋ยวขึ้นใหม่ แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ งงนะ เขียนหัวข้อใหม่กัน แป๊บหนึ่ง เออ เออ แป๊บหนึ่งนะ จะลงนะขึ้นใหม่นะ ทุกคนนะ bye bye เท่านี้ก่อน มึนตึ๊บค่ะ <laughs>